ครับดูครับ
เนี่ย
ดู
นี่ครับพอต้นเนี่ย
ครับ
จีลองเจ้ยปุ๋ยมันออกมาแล้วมาแล้วสามก๊อกแล้วเนี่ย
ครับ ไม่เคยได้แบบนี้นะครับเนาะ <laughs> เคยได้นะพ่อเนาะ
ก็ลองเฉลี่ยพอ6 คืนเนาะ
ครับ
6 คืนมันจะได้สามก๊อกเลยเนี่ย
<laughs> มัน
ต้นตานึ่งกับต้นเนี่ย
ครับโอ้
ก็เริ่มดีแล้ว
เริ่มออกแล้วครับโอ้ไหลตามมีดแล้วครับนี่ ต้นไต่นึ่งนะครับ ดูกันไหล ครับ
แม่จะเชิญตัวอันพนักงานเพิ่นอันมาเบิ่งพวกนี้อีกทุกปีไปเอาปุ๋ยน้ำเพิ่นหั่นล่ะมาใส่เพิ่นแนะนำอันนี้เป็นข้าวอันแม่นั่งแยงเนี่ยข้าวพันธุ์พันธุ์พื้นบ้านข้าวแต่เก่าเฮาเนี่ยมาใส่ทุกปีก็บ่เป็นจังซี่ดิปีนี้ใส่ปุ๋ยนี่สองทงได้อันคุณภาพเบิดทั้งสองทงได้ผลเกินคาดอีหลีน่ะ
จ้ะ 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 แม่นามี จ้ะ โอ้เบิ่งเลยจ้ะ
เออแม่จะให้มาชมตรงนี้นำล่ะเพราะว่าใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์มันได้ผลดีอีหลี
สังเกตได้เลยค่ะว่ารู้สึกว่ามันจะทลายมันจะย้ายแล้วก็มันพ้นดอกแล้วก็มันจะแทงลูกขึ้นมาเรื่อยๆทำให้เราปาล์มจะไม่ขาดการต่อเนื่องค่ะ
ตอนมันติดลูกเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะเยอะขึ้นค่ะเห็นพ้นได้ทันทีเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ได้ข่าวว่ารอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเราผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ รอบแรก
รอบแรกดีดีมากเลยค่ะ
สอบถามนิดนึงค่ะ
ดีจนต้องสั่งรอบสองอะค่ะ
ดีในส่วนที่น้องได้รับก็คือเป็นยังไงบ้างคะสรรพคุณที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์เราไป
เขียวทนเขียวนาน
ค่ะ
หัวใหญ่หัวดกค่ะ
โอ
ที่ชอบที่ปลื้มนี่ที่สั่งรอบสอง
้